ใช่แล้วก็ตอนเนี้ย
ครับ
ฝากด้วยว่าว่าน้ำมันรถตอนนี้ยูโรใหม่ลูกเล็กชักยาวเครื่อง
ครับ
บีบบีบเยอะพูดง่ายๆมันต้องใช้น้ำมันดีๆหน่อยเป็นพวกรถแต่งจ๋าสังเคราะห์ร้อยมีสองเบอร์มีสิบสี่สิบกับสิบห้าห้าสิบไอ้สิบสิบห้าสิบ
ครับ ดับเบิลสี่สิบ สิบห้าสิบ
กับสิบสี่สิบ
ครับ
ตัวสิบสี่สิบเหมาะสำหรับ
อ้ายถนนก็เสร็จแล้ว โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นใหม่ช่างโตยมีผู้ใหญ่ใจดีเขาสนับสนุนช่างโตยมาเดี๋ยวไปคุยกันช่างโตยกันดีกว่านะครับผมสวัสดีครับช่างโตยโอ้โหเฮ้ย อะไรครับเนี่ย
แข่งขันยางของเพิ่งมี
โอ้โห
ของเพิ่งมียุคนี้ อ่าก็
ครับ
กราบขอขอบคุณ
ครับผม
บริษัท เอ็ม ดี พินัทสุราษฎร์ธานีและก็บริษัทศูนย์ใหญ่ petronasthailand
ครับ
ที่มอบเครื่องมือทำหากินให้ผมอีกหนึ่งชิ้น ครับก็น้ำมันทุกคนครับมีมีสิทธิ์ที่จะได้แค่เป็นตัวแทนจำหน่ายของน้ำมันปิโตรนัส แค่ทำ ทำยอดได้แล้วก็ตามเกณฑ์ตามกฎของบริษัทที่เขามีตามข้อตกลงแล้วก็มาดูกันครับน้ำมันที่ผมขายมีตัวอะไรบ้างนะครับเชิญครับ
โอเคครับไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นจากรถเดิมๆแต่ดัด
ครับผม
สี่จังหวะหัวฉีดหรือคาบู
โน
รถเดิมๆเนี่ยครับเบอร์นี้เบอร์พื้นฐานโรงงานใส่ในได้รถเดิมรถที่เหมือนกับใช้งานทั่วไป
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่ง นี่ครับเป็นตัวดีขึ้นมาหน่อยเป็นตัวกึ่งสังเคราะห์ เอฟ เจ็ดร้อย สิบห้า ห้าสิบ มันเหมาะสำหรับรถหัวฉีด
อืม ครับ
ที่ใช้งานโหดๆใช้งาน้นานๆพวกไรเดอร์พวกวิ่งแคปพวกนี้เนี่ยเหมาะสมเลย
โอ ครับอันนี้เหมาะสมใช่ไหมครับโอ้
ใช่แล้วก็มันมีข้อดีอยู่ สองสามอย่าง
ครับ
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู
ครับ
เหมือนกับรถที่รถเดิมๆถ้าเราใช้งานไปเวลานาน
ครับ
กิโลหลายหมื่นกิโลแล้วจะ พันกิโลจะกินน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยซีซี
ครับ อืม
ซึ่งถ้าใส่ตัวนี้ไป
ครับ
มันจะลดอาการสิ้นเปลืองตรงนั้นลงได้
อืม
และก็ผมมีอยู่บางเคสเหมือนกับลูกค้า
ครับ
เครื่องดังมันเครื่องขาดกินมันเครื่องมันเครื่องหายบ่อย
อืม
เขาสั่งให้รื้อเครื่อง
ครับ
โอ้หอนเครื่องใหม่ผมก็บอกว่าไม่ต้องรื้อลองเปิดใจใช้น้ำมันตัวนี้ดู
ครับ
ใส่ไป ปรากฏว่าน้ำมันไม่หายไม่ขาด
โอ้ใช้ได้นานขึ้น
ใช้ได้นานขึ้น
โอ้
ผมก็ไม่ได้ตังค์ทำเครื่องเลย สองปีแล้วตอนนั้นอ่ะยังยังมาเติมเนี่ยได้ตัวนี้อยู่เลย
ก็ก็ติดใจเลยไม่ต้องได้แกะเครื่องเลย
ใช่ดีใจเลยผมแนะนำให้เลยถ้าคนไหนพบปัญหาอยู่
ครับ
ลองดู
ลองดูเปิดใจดูนะครับเปิดใจดู
ครับผมเปิดใจดู
โอ้
แล้วก็มันเหมาะสำหรับรถแต่งลูกเล็กๆที่พวกน้องๆทำลูกห้าสามชักเดิมพวกที่ว่า
ครับ ดันโล อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่รอบกล่องเดิมรอบไม่สูงเนี่ยใช้ได้ดีอยู่
ครับ อืม
เพราะผมใช้ให้พวกน้องๆใส่ตอน
ครับ
ยุคยุคก่อน
ครับ
ตอนที่น้องเบลใหม่ๆเมื่อก่อนก็ได้
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ๋อผมก็ใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช้ตัวนี้เมื่อก่อนตอนที่เป็นน้องฟ้าใสน้องถนิมพวกนี้ใช้ตัวนี้
ที่ดันขึ้นเชียงรายก็ตัวนี้ไหมฮะโอ้โหโอ้
ตัวนี้ตัวนี้ มันมันน้ำเครื่องไม่หายแล้วก็สารหล่อลื่นมันดี
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้ตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับนี่
ตัวเกสเคาะ ตัวต่อไปเป็นออโต้
โอ้ครับ
ครับผมออโต้มันจะมีตัว เอ สามร้อยซึ่งยังมาไม่ถึงมันจะเหมาะสำหรับรถเดิมๆ
ครับ
standard เออตัวนี้เป็นตัว
อืม
เอ เจ็ดร้อย
ครับ
ตัว standard นั้นก็เป็นตัวรถทั่วไปออโต้ทั่วไปที่ทุกวันนี้สี่วงสี่วาล์วที่วาลิดไอเตียโน่พวกฮอนด้าพวกใช้ได้หมด
อ๋อ พวก อ๋อใช้ได้โอ้
ครับผมและตัวนี้
ใช้ตัวนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม และตัวนั้นก็ใช้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสำหรับรถแต่ง
อ๋อ
เอ เจ็ดร้อย สกูตเตอร์ แล้วก็พวกพวกสกูตเตอร์ที่ว่าไล่ข้างไล่อะไรแล้วปั่นรอบเยอะๆรอบ ใช้รอบวิ่งรอบเครื่องเยอะแค่ใช้ใช้ตัวนี้
แนะแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อืม
มันจะมันจะเหมาะสมกว่าสารหล่อลื่นมันเยอะกว่า
ครับ
แล้วก็น้ำมันอะไรก็มันก็ตอบโจทย์
อืม
ครับผม
มันดีกว่าธรรมดานะเช่นตัวนะ
ใช่ดีกว่าดีกว่าพวกพื้นๆแล้วก็เหมือนกับพวกน้องๆเอ่อ
ครับ
ส่วนมากไล่ข้างไล่ข้างมันจะปั่นรอบวิ่งรอบสูงกัน
ครับ ครับ
แล้วสายพานในรอบสูงความร้อนเยอะเนี่ยตัวนี้เหมาะ
เอาอยู่
เอาอยู่
ครับผม
แล้วก็ตัว เอ สามร้อยนั่นให้เหมาะสำหรับพวก
อ๋อรถธรรมดารถแม่บ้าน
ผู้เฒ่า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 แม่บ้านขี่ผู้เฒ่าขี่
เอาเท่า <laughs> โอเค
แล้วก็น้ำมันผมฝากอย่างหนึ่ง
ครับ
อ่ารถเกียร์รถออโต้พยายามใส่ให้ถูกประเภท
ครับ อืม
อย่าใส่มั่วตัวเหมือนกับเราเอาใส่
ครับ
รถเกียร์
ครับ
ไปใส่ในออโต้สารหล่อลื่นมันก็น้อย
ครับ
มันก็กลายเป็นสารหล่อลื่นไม่พอในรถออโต้ความร้อนเลยมันเยอะกว่ารถไอเกียร์
ครับ
มันก็ทำให้อ่า ไอคุณภาพของไอคุณบัติของน้ำมันใช้ได้ไม่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันออโต้ อย่าไปใส่ในรถเกียร์
อืม
เพราะน้ำมันออโต้มันจะใส่สารเสริมมาเยอะกว่า เพราะไอ้มันคลัตช์สาเหตุที่เขาใส่สารเสริมเยอะกว่าเพราะคลัตช์มันจะอยู่ข้างนอก
ครับ อ
มันเป็นคลัตช์แห้งคลัตช์แยก
ืมครับ
แล้วก็พวกรถเกียร์คลัตช์อยู่แช่ในถาเราออโต้ใส่
ครั้บ
มันจะลื่น
อ๋อ
คลัตช์มันจะลื่น ยิ่งทุกวันนี้รู้อยู่รถ
ครับ
เขาไม่ได้ชิ้นส่วน แผ่นคลัตช์จากสี่แผ่นก็เหลือสามแผ่นแล้วเกียร์น้ำมันผิดประเภทเข้าไปไม่ต้องสืบ
อ่า เรียบร้อย
ใช่แล้วก็ตอนนี้
ครับ
ฝากด้วยว่าน้ำมันรถตอนนี้ยูโรใหม่ลูกเล็กชักยาวเครื่อง
ครับ
บีบบีบเยอะพูดง่ายๆมันต้องใช้น้ำมันดีๆหน่อย
ครับ อืม
แต่ก็มันจะมีตัวหนึ่งตัวนี้เป็นพวกรถแต่งจ๋า
ครับ
สังเคราะห์ร้อยมันมีสองเกรด
อืมมีสิบดับเบิลยูสี่สิบ
มีสองเบอร์มีสิบสี่สิบกับสิบห้าห้าสิบไอ้สิบสิบห้าสิบ
สิบห้าสิบ
กับสิบสี่สิบ
ครับ
ตัวสิบสี่สิบเหมาะสำหรับพวกที่ขี่ต้องการความเร็ว
ครับ
ในสั้นๆไม่ใช่ยาวอายุสั้นเหมือนขี่สนามเว้นสนาม
ครับ เหมาะเลยเหมาะเลย
นี่เหมาะเหมาะเลยเหมาะเองเลยแล้วก็
โอ้โห
อีกตัวหนึ่งตัวนี้
ครับ
มันจะเหมาะสำหรับพวกวิ่งทริป
แช่ยาว
ใช้ยาวใช้งานนานๆใช้
ว้าว นี่สายเราเลย
เออเนี่ยใช้งานใช้งานรถแต่งแทนรถเดิมอะเหมือนรถเดิมอะใช้ทุกอย่างไปรับลูกไปเที่ยวไปขี่แว้น
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
ไปขี่ไกลๆหลายโลอ่ะเนี่ย
ครับเหมาะ
เหมาะตัวนี้เลย
อืม นี่ก็จะมีอยู่สองเบอร์สังเคราะห์ร้อย
ใช่ สองเบอร์สักขอร้อยก็
อืม
แล้วก็ตัวใหม่ที่กำลังเพิ่งเปิดตัวมาไอ้ตัว้เนี้ย
ครับ โอ
มันเทียบเท่า เจ็ดพันหนึ่ง
อ๋อ
ครับผมสารเราลื่นนะผมเทียบมาแล้วเทียบเท่าเจ็ดพันหนึ่งแต่ราคาคนละเรื่องนะ
ครับ ครับ เหรอโอ้
ใช่ และ
น่าสนใจอย่างยิ่ง
ใช่นั่นแหละทุกวันนี้ทำอะไรแต่ให้ได้ของดีต้นทุนต่ำ
<laughs> ครับ อ๋อจริงจริงจริงๆครับจริงๆครับ
ใช่มันมันมันไม่ลำบากไม่ลำบากต่อเราด้วยทุกอย่างเมื่อถึงวัยถึงเวลา
เราจะได้ประหยัดต้นทุน ครับ
ถ้าเราไปทุ่มเทจริงจังเยอะ
ครับ
มันจะรู้ตัวเมื่อสาย
อืม
นะนี่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนครับช่างโตยผมมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งแล้วเราใช้แบบเนี้ยเหมือนที่ช่างโตยสอนผมเมื่อก่อนอะต้องเปลี่ยนทุกสองร้อยกิโลอันนั้นเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
เออไอตอนนี้ไม่ต้องเลยถ้าตัวเนี้ยเมื่อก่อนอะผม
ครับ
ให้เปลี่ยนสองร้อยกิโลอะ
อ่า ครับ
ผมบอกเลยนะช่วงนั้นผมพลาด
ครับ ยังไงฮะ
เมื่อก่อนมันไปยุคยุคคาบู
อ๋อ
ซึ่งความร้อน รอบเครื่อง
ครับ
พวกนี้มันจะไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้เกิน
ครับ
limit มันไปหมดแล้ว
อืม
ทุกวันนี้พอรถแต่งอ่ะเมื่อก่อนรถแต่งผมพูดง่ายๆเลยวิ่งกันจริงๆหมื่นนิด
อ๋อ
ๆก็เป็นรถคาบูแล้วความร้อนก็ไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้พอเป็นรถหัวฉีด
ครับ ครับ ครับ
การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นที่ยี่ไปไกลขึ้น
ครับ ครับ
ความร้อนเยอะขึ้นลูกก็บิ๊ก
ครับผม บิ๊กขึ้น
ชักก็เยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ก็เลยต้องแนะนำให้ เปลี่ยน อันเนี้ยเหมือนเมื่อก่อนเคยบอกว่าใช้น้ำมันตัวกึ่งตะเคาะก็ได้ถ่ายบ่อยๆเอา
ครับครับ ใช่ใช่
ซึ่งนั้นอ่ะเมื่อก่อนใช่แต่ตอนนี้มันมันไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่แล้ว
มันผิดไปแล้ว
ครับ
ก็เพราะพวกนี้ยังไงสารหล่อลื่นมันก็น้อยกว่าสารเคาะร้อย
อืม
เพราะสารหล่อลื่นน้อยกว่าการสึกหรอมันก็เยอะกว่าแต่ถ้าสารหล่อลื่นเยอะๆเราใช้งานไปเราโหดเราอะไรคือที
ครับ การ ขี่บ้าๆครับ
อย่างเออไม่ต้องไม่ต้องยั้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องวงระแวงอ่ะ
การสึกหรอมันก็จะน้อยลง
ใช่ก็น้อยลงอายุการก็ใช้ขึ้นแล้วก็การถ่ายก็เหมือนปกติ
อืม ถ้าจะพูดให้สั้นๆง่ายๆก็คือน้ำมันเครื่องเขาก็พัฒนาไปไกลแล้ว
ใช่พัฒนาไปไกลแล้วก็มันมี
อืม
มันมันมีมันมีตัวหลากหลายเลือกเยอะเหมือนเมื่อก่อนอ่ะมีแค่กึ่งตะเคาะกับนะใช่
ครับครับ ใช่มันมีไม่เยอะมีไม่เยอะมีไม่เยอะเลย
ตอนนี้ก็มีเนี่ยก็มีตัวใหม่มาเป็นตัวเรซซิ่งมา
ครับ นะนี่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 ตัวเลสซิ่ง
ตอนนี้เทียบเท่า สามร้อย บี
โอ้โห
ไม่ต้องบอกนะสรรพคุณยังไงถ้าสามร้อย
โอ้รู้เรื่องเลย
บี อืมพวกทริปดันโลได้เนี่ย
ตึงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเนี้ย
<laughs> ครับ
จะจะได้ test กัน
อ๋อได้ test กันด้วยโอ
อืมเพราะจะมีกิ้จกรรมเกี่ยวกับพวกเนี้ยเยอะฝากติดตาม
ว้าว ต้องฝากติดตามด้วย
ใช่
นะครับโอ
ครับผม้ นั่นแหละเพราะ
อันนี้ก็เน้นเน้นโดยเฉพาะเลยสำหรับพวกสีวงสีวาวนี่นะ
ใช่สีวางสีวาว
ตัวนี้เลยนะจบจบเลยนะ
ไอ้ไม้เยอะทองก็เยอะ
สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ โอ้โห
ใช่เป็นตัวเพราะตัวเรซซิ่ง
ครับ
ได้ทั้งสนามได้ทั้งเว้นได้ทั้งทริป
ครับ ครับผม
เพราะส่วนมากพวกรถทริปรถสีวาวรถที่วิ่งนั้นอ่ะก็ก็ทริปนึงก็มาถ่ายครั้งมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้งาน
อื ม ครับผม
ทั่วไปอยู่แล้วเพราะรถพวกนั้น ปล่อยขี่ตอนนี้ก็ลำบากอยู่
อ๋อ
กฎหมายกฎอะไรมาเข้มอยู่ช่วงนี้
ครับ ก็
มีอีกเรื่องนึง
ยังครับ
ไอ้พวกที่ทำรถแพงๆอ่ะ
อ๋อ
หลายตังค์อ่ะ
<laughs> ผมรู้เลยผมรู้เลยว่าจะตัวจะพูดว่าอะไร
เออ
อ่ะเอาเอาหน่อยครับเอาหน่อย
แล้วไป ไปใส่น้ำมันกระป๋องเบอร์สี่สิบของคนแก่เนี่ย
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องใช่ไหม
ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องเพราะเขาออกแบบมาสำหรับรถ standard
เออ
ทุกอย่างคือ standard เขาเผื่อไว้หมดแล้วแต่พอไปรถแต่งอ่ะ
ครับ
มันเกิน limit
เราหนีกันไปเยอะแล้ว
เกิน limit ไอ
เราหนีกัน
หนีหลักการได้หมดเลย
ใช่
มันต้องใช้น้ำมันตัวดีๆหน่อย
ครับ
แล้วก็ฝากเนี่ยจะนัดไว้
ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะ
เออเดี๋ยวใหญ่ด้วยสักหนึ่งแบรนด์
ครับแล้วเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะได้เครื่องเหมือนช่างโตย
ได้
ก็สามารถติดต่อได้เนาะ
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ทำยอดได้
ครับ
เข้ากฎเกณฑ์
โอ้ได้เลยนะโอ้
ได้เพราะบริษัทเขาใจดี
ใจดีใจดีใจดีครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่โหปีโตนัทมีทุกเบอร์เลยนะเลสทรงเลสซิ่งสังเคราะห์ร้อยกึ่งสังเคราะห์
ใจดีใจดี ใจดีมาก ฝากนะครับ เนี่ยกำลังจะเดินทางมาเพียบ
โอ
แต่มีเยอะกว่านี้แต่ว่าผมเอาเบอร์เบอร์ที่ว่าใช้ทั่วไปบางทีซอยถี่เกิน
้ ครับ อ๋อ
มันมันจะ งงกับผู้ผู้ใช้
อ๋อ
งงกับช่างด้วย
ครับครับ
ครับ
เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะคำนี้
เสียไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย พาผมด้วยแล้วผมผมเออด้วยติดคุกด้วยเนี่ย
โอเคครับขอบคุณมากครับช่างโตยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม นี่ โอ้สุดยอด